เทคนิคง่ายๆ ใส่ฟิลเตอร์ให้กับวิดีโอ ไม่เสียเวลามานั่งตัดต่อ ไปดูวิธีการทำเลยครับ ปกตินะครับ ถ้าเราจะถ่ายวิดีโอเนี่ย เราจะไม่สามารถใส่ฟิลเตอร์หรือใส่ รูปแบบของภาพได้แล้วนะครับ เพราะว่าเขาจะทำการล็อกไว้ แต่วันนี้ครูนายมีเทคนิคดีๆมาบอกนะครับ ก่อนที่เราจะถ่ายวิดีโอนะครับ ให้เรามาเลือกที่โหมดรูปภาพนะครับ จากนั้น ให้เราทำการปัดหน้าจอขึ้นไปด้านบน เขาจะทำการ แสดงเมนูย่อยออกมาให้เรานะครับ ให้เรามาแตะที่ฟิลเตอร์ จากนั้นก็ให้เราเลือกฟิลเตอร์ที่เราต้องการจะใช้งานได้เลยครับ มันก็จะมีรูปแบบให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อย่างในตัวอย่างเราต้องการถ่ายวิดีโอที่มันเป็นรูปแบบขาวดำนะครับ เราก็เลือกเป็นขาวดำแบบนี้นะครับ พอเลือกฟิลเตอร์เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราเริ่มถ่ายวิดีโอนะครับ โดยการแตะที่ปุ่มชัตเตอร์ค้างไว้นะครับ จากนั้นเลื่อนปัดไปด้านขวาครับ จะขึ้นแบบนี้นะครับ เขาก็จะเริ่มทำการถ่ายวิดีโอโดยใช้ฟิลเตอร์ที่เราเลือกนะครับ แบบนี้ สมมุติว่าเราถ่ายเป็นที่พอใจแล้วนะครับ ให้กดหยุดแล้วก็ไปดูที่อัลบั้มภาพของเรานะครับ เราก็จะได้วิดีโอที่เราถ่ายด้วยฟิลเตอร์ขาวดำเมื่อกี้แล้วนะครับ ทำให้เราไม่ต้องเสียเวลามานั่งตัดต่อวิดีโออีกทีหนึ่ง ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ครูนายด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ